ทหารมาคุมเลยอ่ะ รอ รีสอร์ท แบบบ้านภายในค่ะ เลาะเข้ามาให้ดูกันเลย สีสันสดใส ภายในก็สวยบอกเลย อลังการ เดี๋ยวมาถ่ายภายในบ้านให้ดูกันค่ะ โอ้
บ้านแดงบ้านแดงคือบ้านแดงมันเปล่า
บ้านชมพู
บ้านชมพู
เออ บ้านชมพู บ้านหนึ่งนู่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามากับพี่วันและพี่ปุ้ย พี่วัน ได้แนะนำเราให้มา รีสอร์ท บ่อดินเปิดใหม่ ชื่อว่ารีสอร์ทบ้านอ่างทอง เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ปุ้ยดีกว่า ว่า ค่าห้องพัก ค่าคันกางเต็นท์อะไรยังไงเท่าไหร่ นะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่าห้องพักนี่ตอนที่ห้องพักมีกี่ห้องคะ
ตอนนี้มี10หลังครับ เป็นบ้านสับ10หลัง
อย่างที่เราเห็นข้างหลังนี่นะเรียงกันนี่นะสีๆนะ
สวยๆนะ
ภายในถ่ายไว้ให้แล้วเดี๋ยวไปดูกันราคาเท่าไหร่อะคะ
ราคาคือ1,500ครับ 1,500 บาทก็คือเข้าบ่าย 2ออกเที่ยงวันอีกวัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สามารถกางเต็นท์ได้
ได้ครับ
ปลานี่เอาออกได้หมดเลยไหม
หมดแล้วไม่ต้องชั่งครับ
ทุกอย่างเลยเหรอ
เป็นปลาประเภทครับ อย่างกระโห้บึก สงวนนะครับพวกเทพาสงวน ครับแล้วก็ตะ
แล้วที่เหลือปลาทั่วไปปลาแม่น้ำทั่วไป
โกกใหญ่ตะโกกใหญ่ก็
อืม
สงวนไว้
อืม
ครับนอกนั้นก็ออกได้หมดครับ
ค่ะแล้วส่วนวันนี้พี่วันก็มากับเรานะหรือเรามากับพี่วันเราสิเนอะ
เรามากับพี่วัน
พี่วันนะพี่วันชวนเรามานะ
มันบอกมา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 
มาเปิดบ่อมาเปิดบ่อพี่วันตั้งใจเอาไปกี่ตัว
เดี๋ยวดูกัน
<laughs> บอกไม่ได้นะอย่าโม้เยอะนะ
ครับผม
ไงติดตามกันค่ะวันนี้ว่าจะมีอะไรขึ้นมาบ้างในทีมงานพี่วันมากันเยอะเลย
ครับแล้วเห็นมีหมายนอกด้วย
ได้กระบงกระเบนกันบ้างแล้ว
ครับ
หมายนอกยังไงครับผมพี่
หมายนอก
ค่าคันเท่าไหร่
ปุ้ยครับ
คือค่าคัน400ครับ8 โมงเช้าแล้ว6 โมงเย็นครับ
ครับแล้วถ้าจะกางเต็นท์กัน
ได้ครับหลังละ200ครับมีจุดชาร์จไฟให้หมดครับ
ถ้า24 ชั่วโมง
โอ
24 ชั่วโมง700
้
บาทครับผม
อืม
มีห้องน้ำห้องท่าเป็นจุดๆเลยนะดี
มีห้องน้ำครับมีห้องอาบน้ำให้ด้วยครับ
ดีดีเลยแหละห้องน้ำดีเลย
อืม
ที่นี่หรูมาก
นะ
ครับ
ที่นี่กี่ไร่อ่ะ
ที่นี่ก็ราวๆ400กว่าไร่ครับ
400กว่า
แต่ปลาแน่นเลยใช่ไหมเห็นพี่เขาว่า
ครับ ปลาบ่อปิดมา25 ปีไม่เคยเปิดให้ใครตก
อ
แต่ก็ปล่อยืเพิ่มตลอดอยู่เรื่อยๆอยู่
ม
ครับเดี๋ยวเราจะดั้มให้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ
แล้ว โอ้
ครับ
นะมาตามหากันค่ะเห็นว่าปลานิลไซส์โลเยอะอยู่
อ่า
แต่บรรยากาศดีมาก
ใช่
นะ พี่วานแบบมาเปล่ามาเปล่ามาเด้
เห็น
เที่ยวก็บอกเราเองโอ้โห
เอามันเป็นคนละ feel มันคนละ feel ก
เห็นเห็
อันนี้บอก
ัน
นซุ้ม
พี่ชายอันนี้บอกน้องชายบอกพี่
บอกน้องชาย
อ่า
บอกน้อง
นะใครอยาก
อ่า
บอกพี่บอกน้อง
ฝากด้วยนะครับ
ไปนะสุภาอารัตน์ก็บอกพี่วันค่ะ
ครับ บอกพี่บอกน้องครับ
ครับผม
ครับ
บอกพี่บอกน้องกัน
ครับบอกพี่บอกน้องกัน
ครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ครับ
ครับผม
ไอ้นี่กันค่ะมีทั้งสองบ่อค่ะ
มาปิกนิกได้ครับแคมปิ้ง
ครับผม
เนอะ
ได้แล้วก็ปิ้งย่างได้หมดประกอบอาหารได้หมดครับ
ทำอาหาร
ครับ
ปิ้งยงปิ้งย่างได้มีเตาย่างให้
ก็เลียนแบบมาจากบ่อพี่
<laughs>
ได้จัดไปค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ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 พี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่
รีสอร์ทบ้านอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง
นะเป็นบ่อตกปลาแบบบ่อดิน400 กว่าไร่ อันนี้ก็ภายในห้องพักค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน ภายในห้องน้ำค่ะ ว้าว บอกเขาเหมือนกันเวลาไปก็คือจะไปส่งเขาแหละแล้วเราก็ปล่อยเขาอยู่กับเพื่อนเราก็อยู่ในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆเขาถึงเวลาเขาจะโทรมาโอเคกลับแล้วค่ะ เป็นห่วงไม่ใช่ว่าห่วงไม่อยากให้ไปกับเพื่อนไม่อยากอะไรเงี้ยใช่ เราก็บอกว่าจะไปไหนต้องบอกถ้าเกิด
เท่าไหร่ครับ
นี่แล้วก็สนุกคึกคืนครับผม มากับทีมงานบ่อดินสุขอาภารัตน์ครับผม ชวนเรามาครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ รีสอร์ทบ้านอ่างทอง วิวทะเลสาบ บรรยากาศดีมาก เนี่ยครับก็มา สนุกสนานกันกับทีมงานนี้ เห็นบอกมากันตั้งแต่เมื่อคืน เป็นไงวันนี้ได้อะไรมั้งยังครับเนี่ย
ได้กระเบนไป2ครับวันนี้ ได้ปลานิลมาตรงนี้แล้วมันหลุดมันสะบัดหลุดไปน่าจะ
นั่นไง
ปลานิลที่หลุดน่าจะเป็น4 โลกว่า
โอ้โห
ถ้าหลุดตัวใหญ่อยู่แล้ว
เสมอเสมอ เสมอเสมอทั้งทีมเลยทั้งทีมเลย นี่ เครื่องแกงต้องเข้าแล้วนะ <laughs> ไหนไหนไหนชมไหนชมหน้า นี่
เขี่ยให้มันพองก่อนจะดูใหญ่
สวยงามสวยงาม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม
อันนี้อะไรไส้เดือน
ไม่บอกด้วยไม่บอกด้วย
เม็ดโป่งไส้เดือน
เดี๋ยวนะ
วันนี้เราก็มาลองดู ทั้งหน้าดินทั้งทุ่นหาดูกัน
นะ
คนเยอะจริง
วันนี้คนเยอะมาก
คนเยอะจริงๆไม่รู้ปลาจะตื่นหรือเปล่านะก็ลองหากันดูก่อน แต่ยังไงก็บรรยากาศเต็มร้อยอ่ะ
ของงานง่ายหน่อยเถอะ นะ
มีเวลาแค่คืนเดียว
โอเคมาหากัน
มาครับบ่อดินสุขาแล้วครับตอนนี้กำลังเล่นอยู่ครับ
จัดไป
ครับได้นะครับเต็มเต็มครับ
<laughs> ปลาอะไรรู้ยัง
ยังครับยังครับ
คาดว่าจะเป็น
ใหญ่ใหญ่เขาลง
ครับครับ
เอาอย่างนี้เลยไง เอาอย่างนี้เลยไง
ต้องอย่างนั้นเลยเหรอ
เพื่อทีมงานเพื่อทีมงาน เดี๋ยวถ่ายหน่อยเพื่อทีมงาน
ตามขนาดนี้เลย
โอ้โหแน่นอนจริง
ยอมว่ะ
เมื่อไรเพื่อทีมงานเอามาเอามันขึ้นมา
นี่งมนะ
หามาจากไหนนะพี่ทีมแบบทีมเนี้ย
ทีมนี้ลุยอย่างเดียว
หามาจากไหนเนี่ย
บ่อดินตกอาภายครับ
ใช่ไหม
มาลุยอย่างเดียว
ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องอย่างนี้ครับ
บ่อดินสุขอาภาระครับผม
ปกติก็ทำงานอยู่กู้ภัยอยู่ครับช่วยน้ำท่วมมาหลายชีวิตแล้ว
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
เฮ้ย ระวังสาย
รถถังรถถัง
โอ้โห สุดยอด
เสียปุ้ยสอนปลามาดีให้แข็งแรง
ให้
เดี๋ยวดูดิ
กับพี่ปุ้ยถ่ายรูปหน่อยครับ
แล้วไซส์นี้ใช้คันอะไรครับเนี่ย
หนึ่งครับผม
โอ้โห
เดี๋ยว ไอ้
งับมือด้วย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ
รวมกันตรงนี้ หมายแตก
ไอ้สี่เสือนี่เจอทีไร
แจ๋ว
ให้มันพองๆหน่อย
งานวันนี้นะ เงียบทั้งบ่อได้อยู่ซุ้มเดียว เฮ้ยสวยๆอย่างนั้นเลยเนาะ อ้วนตับ สวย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  นี่ครับผมทีมงานบ่อดินสุขอภารัตน์ สุดยอด วันนี้ปลาตะเพียนจริงป่ะพี่ โอ้โห ว้าวเมนูเยอะอุ้ยอย่างนี้ก็ปลาส้ม <laughs> ลาบใช่ไหมลาบได้ใช่ไหมโอเค
ปลานั่งรอแต่ตัวไซส์สวยๆนะ
สวยๆนะ สมบูรณ์มากครับผม เดินมาถ่ายทางนู้นมาทางนี้ยังไงครับเนี่ย
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเราก็เอาปลาเขานั่นแหละ เขาบอกบ่อนี้เขาก็มีปลากัน
ใช่ไหม
ของเขานั่นแหละ
ใช่ไหม
เราก็มาเก็บบรรยากาศให้ FC ได้ชมกันเฮ้ยยังไม่จบดิยังกี่โมงเอง
เฮ้ยของเราของใหญ่
เรารอได้
เราก็ต้องของใหญ่
ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนาน
จัดไป ติดตามกันครับ
เมนูปลาค่ะจากพี่ๆที่ตกได้วันนี้ โอ้ย หนึ่งเมนู สภาพ นี่ทีมงาน
โอเค
ช่วงเย็น โอ้ไซส์สวย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่มีอีกยังมีอีก ช่วงเย็นค่ะ
กำลังเจ้าขึ้นอีกตัว
จ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกระโห้วะเนี่ย
เอาเรือออกเลยเหรอ
ตามเลย
อ๋อจะหมดสปูน ไปแล้วพายเป็นเปล่า ออกเรือกันแล้วอ่ะดูดิ ไป
วิ่งอ่ะ
แล้วกลับไง โดนปลาลากนั่นน่ะ โดนปลาลากไม่ได้นี่น่ะ ไปเรื่อยอะ ไปกลางบ่อแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วฝั่งนู้นแล้ว สดๆเมื่อกี้เลยค่ะปานิน ตอนนี้เราอยู่บ้าน รีสอร์ทบ้านอ่างทองค่ะหลังที่10ค่ะหลังสุดท้ายเลย ท้ายบ่อ โอ้ยไม่ถึงอีกนิดนึง <laughs> มันหนี เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อ เอาพี่เขารอกลับบ้านแล้ว <laughs> โอ้ยตัวนี้ไปหลับสบาย กำลังยืนแล้วกำลังยืนเย่ออยู่ ยืนเย่ออยู่ให้หัวลอย จะหัวลอยได้ไหมเนี่ยแหละ
มากับ
พี่วันใช่
พี่วัน ใช่ผมแล้วพี่วันนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เจ้าของบ่อ บ่อดิน
บอดินสุอาภารัตน์ค่ะ
สุขภารัตน์ครับผม
ไอที่เราให้ดูนี่คืออะไร
ไอ้ที่เราให้ดูเนี่ยคือ ปลากินตรงนี้ แล้วก็พายเรือไปเยอะกันฝั่งนู้น
นี่ตามปลานะเนี่ยอันนี้คืออัดไปแล้ว20กว่านาที
นี่ตามปลา ใช่
อันนี้ที่เจ๊ถ่ายอยู่เนี่ยประมาณ25นาทีแล้วนะ
อ่า
ก็เลยมาไลฟ์สดให้ดูดีกว่า
เออว่า
ว่าเนี่ยปลาลากไปเนี่ย20กว่านาทีแล้ว
ว่าปลาอะไรดีกว่า
คันตกปลานิล
ปลาอะไร
นะต้องมีไซส์อ่ะไม่รู้ว่าปลาอะไรมีไซส์แน่ๆ
ข้างข้างมาบอกปลาตะโกก เดี๋ยวทายกันดีกว่าปลาอะไร
สวัสดีค่ะพี่หมู
ครับผม สวัสดีครับพี่หมู
ทักทายเสียงชัดไหม
ครับ
ก็โหเห็นปะล่ะ
กระโห้ ได้แล้ว
เดี๋ยวมาดู
ตกลง กระโห้เข้าแล้วนะครับผม
นะ
นะ
เดี๋ยวเรามาดูปลากันไซส์ไหนนะ นี่ให้ดูนะเนี่ยว่าคือที่ซูมนี่ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ บ่อ400กว่าไร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลากัน เอาจนได้เอาจนได้ <laughs> เนี่ยรุ่นนี้เลยค่ะ แหม ไอ้ลอกคันนะไม่เท่าไหร่นะไอ้คนตกมันต้องเก่งด้วยอะนะเพราะที่จะเอาปลาได้นะพี่นะ
เดี๋ยวชมทีมผมให้
ให้เครดิตนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูเขาแล้วเข้ามาแล้วค่ะ ไม่มีปลาหลบไปจะดูปลา เออไม่มีปลาหลบ <laughs> กระโห้ใหญ่ค่ะ
ดูคัน
คันตกปลานิลเนี่ยค่ะ
ตกปลานิลนะครับผม
โชคดีฮะเรืออยู่ตรงนี้พอดี
เฮ้ยคันนี้ได้ไอ้ที่ศกใหญ่ด้วยนี่
เออวันนี้เขาหมานวันนี้เขาหมาน
เดี๋ยวเขาหมาน
ปลาเดี๋ยวเรารอดูแล้วปลาเมื่อไหร่จะถึง <laughs> ปลาเมื่อไหร่จะถึง
ไอ้นู้นใครเราพวกเราพายหรือ
เราค่ะ
พวกเราเหรอ
พวกเราค่ะพี่ก็ตามไปเอาสวิงไปช้อนให้ สนุกสนานสนุกสนานกันค่ะเดี๋ยวเรารอชมปลากัน
มาขอให้ถ่ายรูปรวมทุกคนนะครับพี่น้องเรามาชาวพิพิธภัณฑ์หลังคันแล้วก็เราเป็นตัวแทนของ
โอ้ ได้10ค่ะได้10 ได้10
10 กว่าครับ
อยากเห็นมันติดตรงไหนพี่
10 กว่าโล10กว่าโล
ทีมงานนี้ถ้าตะวันไม่มั่นใจไม่ส่งเข้าประกวดนะครับ
โอ้ยนี่นะพี่น้องนะครับผมสนุกสนาน
ค่ะวันนี้เราก็มาในทีมงานร่วมกับพี่ทีมงานกับพี่ตะวันเนาะ
ครับผม
เหนื่อยดิมันลากไปครึ่งชั่วโมงไปชั่วโมงเลย
มันไม่หยุด มันไม่หยุดอ่ะ
ออกไปเลยเนาะ
ไม่หรอกเพราะว่าจะลาก
ออกเลยเดี๋ยวปลาช็อป
แช่น้ำ
แจ๋ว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 
เดี๋ยวแช่น้ำไว้อ๋อใช่ตะกี้อยู่ในน้ำอยู่แล้ว
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำอยู่แล้วได้พักอยู่แล้วค่ะ
ปลาแช่น้ำมันตลอด
เอาอยู่ในเฟรม
ก็
เอา
วุ่นวายสนุกสนานกันไปครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้เออเอา สวยงาม
ต้นครับต้นครับ
โอเค
แจ๋ว ครับผม
เอา
เอาแปะหน่อยแปะหน่อย
นะ แปะรางวัลหน่อยแปะรางวัลหน่อยโอ้โหย
เจิมหน่อยเจิมหน่อย
ให้บอสหน่อยบอสบอสหน่อยบอสหน่อย
โอ้โห
บอส โอ้ยมา โดนนี่
นี่นะฮะก็รับเงินรางวัลกันไป
สนุกสนาน
สนุกสนาน บังตาครับผม บังตาไปตัวหนึ่งมันไม่สวย โอ้แน่นอนจริงครับ
เอา ตัวไปแล้วมาเลย
ครับผม
สุดยอดสุดยอด
ไปไหมไปไหม
ได้หรอก
เ
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ ครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคนดูไลฟ์สดเรานะ20,000 กว่าคน
ค่ะ
ขอบคุณคนดู 20,000กว่าคนด้วยครับผม
ในอนาคตในอนาคต
ครับผม มา
ป่ากับถิ่น
เดี๋ยวไปเจอกันในคลิป
ค่ะ สวย มันมีฟัน
มันจะตากแต่ถ้าบึกอะจะลื่นเลย บางทีอะมันเหมือนกันเป๊ะเลยพริกหวายกับบึกอะ
ใช่ ใช่
อันนี้พี่หวายเนาะ
พริกหวายเอาลง
อันนี้ไม่ถึง
กิโล
10หรอก
เฮ้ย
มี
ไม่มี
หนึ่งลังใช่ไหม
เกิน10ป่ะอันเนี้ย
ไม่แน่ใจ
ถึงค่ะถึง
อันนี้เกิน อันนี้เกิน10เกิน10เกิน 10ครับ
บอสถ่ายรูปบอสถ่ายรูป
ช่างไหมช่างไหม
ช่างครับ
ผมว่ากิโลไม่มีเลยดิ
ผมว่าไม่ช่างครับไม่เป็นไรครับ
มีอันนี้ไหม
พี่ปุ้ย
มีอันนี้ไหม
ไม่ต้องไปซีเรียส
ไม่
บอสถ่ายรูป
มีที่ช่างไหม
อ่ะขอได้รูปเลย
มันอ้วนนะถึงนะหนูว่าถึง ค่ะถึง10ถึง10
เอาเร็วเดี๋ยวปลากระชับ
ไปปล่อย
ไม่ถ้าต่ำ10ออกได้เลยครับ
ไม่ออกไม่ออกครับเดี๋ยวผมปล่อยให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวบอสผมบอกแค่นี้พอ
เอาปลาไม่กิน
นี่นะพอตกดึกมาก็มีนี่สวายสายสวยเลยดูดิ สวยงามสวยงาม
ปลากินไม่กินอยู่ที่คนนะ
ใช่เราต้องมาหาเอาต้องมาหาเอา
เก็บจนได้คืนนี้
อ่างทองครับผม
โอ้โหจริง
เฮ้ยตัวเล็กจังอ่ะ
โกโก้ไทยโกโก้ไทย
เอาเข้าครับ
ครับ
หมดยังหมดยังไหนด้วยไหนไหนไม้ใกล้เหรอ
เฮ้ยก็กระโห้นี่แหละ
ตัวเล็กตัวเล็ก
มา
เล็กกว่าเมื่อกี้แต่มันก็ไม่ถึงนั่นเนี่ย
10 โล
โอ้เฮ้ย
10 โล เอาออกเลยออกเลยเดี๋ยวปลาช้ำ
พี่อุ้มเลย
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยเดี๋ยวปลาช้ำ
ผมขอทองจ้ำ
ครับผม
โอเคครับผม
ครับปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวปลาช้ำ
ทำให้แล้วนะ
สุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวปลาช้ำ
ไปมันได้นะเว้ย
เดี๋ยวมันลงเลยเดี๋ยวปลาช้ำ
ไอ้รูปหล่อให้เขาไปให้เขาไป
มาแจกก่อน
รุ่นสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้าค่ะที่ รีสอร์ทบ้านอ่างทองค่ะ วันนี้กลับแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ตกปลาเหนื่อยนะ เมา <laughs> นำพี่ๆต้อนรับกันดีมากค่ะ ด้านนี้เป็นด้านหลังรีสอร์ทค่ะ ก็มาเก็บบรรยากาศให้ชมกัน กว้างขวางค่ะโซนกลางเต็นท์เยอะแยะมากมาย อันนี้ค่ะทีมงานสุอาภารักษ์ค่ะผลงานรวม ตั้งแต่เมื่อวานนะแล้วก็ในช่วงเช้าเมื่อคืนด้วย เมื่อคืนก็ได้กระโห้ไปหลายตัวอยู่ได้สวายใหญ่อยู่ อ่ะ เหรอยังมาดูผลรวมกันค่ะโอ้เอากลับด้วยเหรอสวายอะนะผลงานรวมถือว่าโอเคเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ <laughs> ดินใหญ่เลยแรงดีเว้ย โอ้ยี่สกหลายตัวเลยค่ะ ไปโอเคเลยค่ะลงได้เลย ได้สนุกสนานกันค่ะในช่วงเช้า กับบรรยากาศนี้ ส่วนในโซนเราค่ะ คือยังไม่ตื่น <laughs> หลับกันแบบโดยไม่ต้องอาบน้ำครับ เข้ากันไปเงียบๆนิ่งๆครับ พี่วันเรานี่นอนหน้าบ้านเลย <laughs> แต่ละคนค่ะ เหมือนมาปาร์ตี้สังสรรค์กันเนาะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ในช่วง ก่อนออกจากรีสอร์ทเดี๋ยวเราไปพาไปชม ในโซนสวน สามารถรับจัดเลี้ยง ได้ทุกรูปแบบ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน นะฝั่งนู้นก็ยังเยอะกันอยู่ ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวปลานิลเดี๋ยวยี่สกเช้านี้
เพียบ
ยี่สกค่ะ ได้ยี่สก
นี่ ชูสูงสูงชูสูงสูง นี่
สวยงาม ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะวันนี้เข้า เมื่อวานก็ไซส์นี้ เมื่อเช้าก็โดนไซส์นี้ไป ค่ะ ด้านขวามือนะคะ เข้ามาจากบ่อค่ะ ก็จะเป็น สถานที่รับจัดเลี้ยงสัมมนาได้ บรรยากาศดีค่ะ นะจัดเลี้ยงทำกิจกรรมกันค่ะ สันทนาการได้ที่นี้ รับได้เป็นร้อยร้อยท่านนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ค่ะ ที่บ้าน อ่างทอง รีสอร์ทบ้านอ่างทอง มาชมภายในกันค่ะ นะ
ไก่ต๊อก
อันนี้โซนน้ำตกค่ะ มาดูน้ำตกกัน ได้สิ พื้นที่กว้างขวางค่ะ สามารถมาจัดกิจกรรมกันได้เลย ไม่มี อันนี้โซนศาลา ลานกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะจัดสัมมนาได้ค่ะ กว้างใหญ่อยู่ ใครสนใจก็สามารถติดต่อ ทางรีสอร์ท บ้านอ่างทองได้เลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ส่วนนี้ห้องจัดเลี้ยงค่ะ ก็จะมีให้สองหลังค่ะ ภายในก็จะมี เวทีให้ นะเผื่อสัมมนากันได้ อาหาร อยากได้อะไรนะ แจ้งทาง รีสอร์ทอ่างทองได้ค่ะ ให้สองหลังฝั่งนี้นะคะ เผื่อจัดงาน